กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกับผมเฮียโอมเช่นเคยนะครับผมเฮียโอมมาริโอนะฮะ ช่องเก่าเฮียบินไปนะ เฮียเสียดายมากเลย ไม่ได้ทำช่องสำรองไว้ด้วยแหละ นะใครที่จำได้ก็ฝากกดติดตามเฮียด้วยนะครับผม มาวันนี้พาทุนมา 5,000 ทุนจากเมื่อวานต่อจาก แปะนอนเมื่อวานได้แปะนอนมา 5,000 6,000 ก็เอากำไรมาต่อที่คีโอพัตตาแล้วกันวันนี้นะครับผม มา แบบ เราจะซื้อทิ้งก่อน แรกๆแม่งตกดำอยู่แล้วซื้อทิ้งเบ็ดบาทหมุนให้ได้สี่ ซื้อทิ้งบอกแล้วว่าซื้อทิ้ง ไปสัก2 ที 2 ถึง 3เฮ้ยใจเย็นนะ ไอซื้อทิ้งให้อยู่ <laughs> เข้าหลาว <laughs> กูจะซื้อทิ้งเย็ดดอ เออ เกมนี้เฮียเคยได้สูงสุดนี่คูณ100 กว่าเลยนะ เอาไหลเหลา ดวงตาของฉันมันมืดมิด ไหลเหลา โถกะจะแบบซื้อทิ้งแต่เสือกไม่มาเฉยเลย รางวัลก้อนโตไป1 ทีโห97 บาทนี่ซื้อไป75 บาทนี่คือหมุนเดียวได้กำไร หมุนเดียวขึ้นได้กำไรแล้วอ่ะเพราะแม่งคูณเยอะไงชอบ เอา อย่าแตกนะรอบนี้เราจะไปเอาแตกรอบต่อไป ที่จะซื้อเบ็ดที่เราต้องการ โอ้โห เอา65 บาท ได้กำไรเยอะนะสำหรับคนทุนน้อยนี่มาเล่นเกมนี้ได้เลยนะ ทุนบาทหนึ่งนี่แล้วใครที่ชอบซื้อโอ้โหคีโอพัตตาไม่มา กดทิ้งก่อนเอา จะกดทิ้งเอา จะกดทิ้งเฮ้ย เอาเย็ดแม่จะกดทิ้งเสือกมา ตัวแพงด้วยล่ะโอ้ย400 เบ็ดบาท สุดเกินเอา โอ้โห พาเบ็ด1 บาทได้เกือบพันแล้ว ฟรีนี่ฟรีไม่มา เลยออกไปซื้อโอ้โห รอบหน้าจะแตะให้กูไหมเนี่ย อ๋อปวด เซ็งเลยแบบนี้โห เฮียต้องการมันซื้อเบ็ด20นะตอนแรกอะแต่แบบมันแตกไปแล้วอะนี่ กูโคตรกลัวเลยแม่งจะตกดำเนี่ย เอาล่ะ โอ้โห ดวงตาของฉันมันมืดมิด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว It's okay It's okay มา เบ็ดที่ต้องการแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วนะคีโอนะอย่าดูดกันนะ เฮ้ย โอ้โห มันแตกไปแล้วอ่ะ ก็คือไม่ได้อยากตั้งใจให้มันแตกเลยรอบนั้นน่ะที่ซื้อไปอ่ะ21 บาทแตกมัน700ขออีกทีหนึ่ง ไอ้เหี้ยบอกสีดำๆมันมีอยู่นิดเดียวมึงไปตกมันไม่ใช่นะเว้ยกูว่าแล้วไงเย็ดแม่ โอเค รอแป๊บ ขอเอาทุนมาก่อน ขอไปพาทุนมาก่อนสักครู่หนึ่ง มา เอาทุนมาเพิ่มละ ลองดูดิไม่ตกให้กูอีกไหม วัดดวงกันเลยวัดไปเลยนะครับผม อีกเบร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 กมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง เบรกเบรกเบรก อีกที มา ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป วาวหนึ่ง เจโอ้โหคิวไม่มา หมื่นอะต้องได้หมื่นขึ้นอะ โอ้โห รู้สึกได้เลยว่า มันจะเกลือ เยี่ยมดวงตาของฉันมันมืดมิดโอ้โห เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนนิ่งเกิน เพื่อนนิ่งเกิน โอ้โห เอาทุนคืนหน่อยก็ได้ ได้ทุนคืนแล้วขอกำไรโอ้โห เอาแค่ทุนคืนไม่ได้หรอกแม่งแดกกลุ่มดำกูไปหลายรอบชิบหายเลยยึดแม่ โอ้โห 5,500 ไม่มีเศษด้วย มาขอลดเบ็ดหน่อยมา จะได้เลิกไหมวันนี้ โอ้โห เบรก <laughs> เฮีย เบรกเยี่ยมอีกหนึ่งที มา รอบนี้จะได้เลิกไม่เลิกมาดูกัน จะได้เลิกหรือเปล่า เยี่ยมกางเขนหนึ่ง ไปต่อเลยเพื่อน ยาวๆไปเลยครับ ยาวๆครับ ไม่เท่าไหร่นะ ขอไหลทุกตา ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ไหลทุกตา แล้วเน็ตก็แบบ ปิงมาก เฮ้ย เฮ้ย ยังไง อ้าย คีโอ โอ้โห แม่งมา4ตัว ถามจริง ยาวไปไหล ไหล ยังไงก็ต้องไหลเท่านั้น โอ้โห โอ้โห ได้ทุนคืนแล้วแต่ รอบที่แล้วก็โดนไป 2,000 กว่า เอาหน่อยเถอะวะ เอาหน่อยนะ โอ้โห คูณ21น้อยอะ รวบแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้ ยังไงก็ไม่แตกว่ะ มันเกลือละ มา ลงเบ็ดมาไหนเร็ว ตกหลุมดำเป็นว่าเล่นเลยนะเย็ดแม่ เอาง่ายเราต้องได้ 10,000 คืนมาก่อน เลิกไม่เลิก อันนี้รอดู โอ้โห สุดท้ายแล้ว <laughs> ตังค์ไม่พอใช่ไหมเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยเอ้ย จบ มา เหมือนจะมา มันเข้ายากอยู่เหมือนกันนะเกมเนี้ย โอเคเพื่อนๆ วันนี้คงพอกับ PG แล้ววันนี้ เดี๋ยวไปแพมติกดีกว่านะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม